ดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องน้องไดมอนด์ family ด้วยนะคะ สวัสดีครับ น้องม่อนทำอะไรครับน้องม่อน น้องม่อนครับ ตาเอ
กระดึบกระดึบเป็นตัว
กระดึบกระดึบกระดึบครับผม กระดึบกระดึบ เดี๋ยวนี้พลังเยอะมากเลย จะใกล้เข้า4 เดือนแล้ว <laughs> อ้วนตุ๊ปุเลย พลังก็เยอะด้วย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ไม่นิ่งเลย เด็กดื้อ เด็กดื้อน้อยสุดหล่อ ทำอะไรพ่อฮะ ทำอะไรพ่อครับ ตาเอ๋ นอนท่ากบ ท่ากบยักษ์ ท่ากบยักษ์ <laughs> ท่ากบยักษ์น้อย ตาเอ๋ ตาเอ๋ตาเอ๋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 ดูท่านั่ง
เอ๊ะดูท่านั่งเอ๊ะ
ดูท่านั่งเขาอะค่ะแม่แม่ค่ะ ดูท่านั่งเขา โอ๊ย <laughs> จะหนุนตักพ่อ <laughs>
คิดว่าตัวเองเป็นลูกแมว
คิดว่าตัวเองเป็นลูกแมวครับ ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก <laughs> ใช่ไหมครับ โอ้ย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  <laughs> ผมคิดว่าผมเป็นลูกแมวครับ ตัวเล็กๆนั่งตักได้ดูท่านั่งค่ะ
ท่านั่ง
ดูท่านั่งเขา ดูท่านั่งของเขา เมื่อคืนนี้ฝนตก ตกใจเสียงฝนไหมม่อนหืม หืม ตาเอ๋ พี่เบือกมาเล่นกับผมหน่อยพี่เบือก วันนี้เริ่มชินกับพี่เบือกแล้วครับ <laughs> พี่เบือกก็ไม่กลัวม่อนแล้ว ม่อนก็ไม่กลัวแล้ว เอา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 เตาะตูดพี่เบือกเหรอครับ <laughs> หมอนหมอนน้องม่อนน้องม่อน
อย่าดัน
อย่าดัน <laughs> บอกใครครับพ่ออย่าดัน ตาเอ ดูท่านั่งเขาขี้อ้อนมากๆเลย อ้อนพ่อหน่อยเร็วอ้อนพ่อหน่อย
ให้แม่แม่มานั่งตักตรงไหม
<laughs> แม่แม่มานั่งตักผมไหมครับแม่แม่ครับ <laughs> มากอดผมหน่อย ตาเอตาเอ อ้าว อ้าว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  <laughs> อย่างกับหนูตัวเล็กเนาะ อย่างกับหนูตัวเล็กเท่าลูกแมวอย่างนั้นแหละ ผมเป็นเด็กอยู่พ่อ ผมเพิ่งจะ3 เดือนกว่าเอง <laughs> เอาเอาเอา เอา พ่อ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 เรียกพ่อมาเล่นด้วยเร็ว ไปเล่นกับพี่เบือกเลย
คานไปนู่นคานไปนี่
คานไปนู่นคานไปนี่
มันตาเบะแล้ว
กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ เอา
มันเอ้ย
กระดึบกระดึบ
มันเฮ้ยมัน
น้องม่อนน้องม่อนน้องไดมอนด์สุดหล่อ สุดหล่อน้อย โอ้กระพึบกระพับ ผมจะพร้อมบินแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว พลังเยอะมากเลยม่อน
ไม่เร็วเลย
<laughs>
เล่นอย่างนี้กับคุณยายไม่ได้เลย
ม่อนบอกว่าผมแค่ใช้พลังนิดเดียวเองพ่อก็กระเด็นแล้ว
ไปเล่นอย่างนี้กับคุณยายไม่ได้ดิ
ผมไม่ได้ทำแรงๆเลย ผมแค่ผลักนิดเดียวเองพ่อก็กระเด็นแล้ว ใช่ไหมครับม่อน
สายการบินช้างน้อยแอร์ไลน์พร้อมขึ้นบินแล้วครับ เอาใบพัดหมุน
หมุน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  <laughs> พี่เบือก อุ้ยอุ้ย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวแล้วนอนเลย
เหนื่อยแล้วนอนเลยเอาเอาเอาอึบอึบ ผมไม่เหนื่อยง่ายๆหรอกครับ
ไม่ได้ไงเล่นตั้งแต่เช้า
เล่นตั้งแต่เช้าเลย
เดี๋ยวก็นอนแล้ว เดี๋ยวพอไลฟ์สดก็นอน
<laughs> เดี๋ยวพอไลฟ์สดผมก็นอนครับ
เล่นตอนเช้าแรง นั่งท่านี้บอก
ตะเอ
นั่งท่านี้แล้วให้แม่มานั่งตรงนี้บอก โชว์ไป
<laughs>
ผมไปยกงวงขึ้น
ตึม ไดมอนด์ไดมอนด์ครับไดมอนด์ ไดมอนด์น้อย หาอะไร หาอะไร หาอะไรครับ <laughs> ตาเอตาเอสุดหล่อ ลูกใครเนี่ยหล่อจริงๆเลย ลูกพ่อนิ้งหน่องใช่ไหมเนี่ย ลูกพ่อนิ้งหน่องกับแม่บุตรครับ <laughs> ลูกพ่อนิ้งหน่องกับแม่บุตรค่ะเอาบนสูงบนสูง เห็นช้างไหม เห็นคุณยายไหมนะ เห็นยายสมบูรณ์ไหม เห็นยายสมบูรณ์ไหม <laughs> อ่อนพอแล้วครับพ่อผมกลัว
โอ้ถ้าเป็นลูกแมวจะอุ้มอยู่นี่ อันนี้ไม่ใช่ลูกแมวนี่
<laughs> ถ้าเป็นลูกแมวพ่ออุ้มพาดบ่าแล้วม่อน <laughs> ผมแค่ดันพ่อนิดเดียวเองนะ <laughs> ผมใช้พลังไม่เยอะเลยพ่อ
น้ำหนักเยอะเกินไป
น้ำหนัก <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนี้พลังเยอะครับ เล่นอย่างสนุกสนาน เอาบนสูง บนสูง ตาเอ ตาแป๋วแป๋ว ตาโตโต
เดี๋ยวก็ลุกขึ้นไม่ได้จะมุดทำไม
เดี๋ยวก็ลุกขึ้นไม่ได้นะ อย่ามุดเข้ามานะ <laughs> ตาแป๋วแป๋วตาโตโตครับ
ตอดออกทางนี้ หลุดออกทางนี้บ่
ตั้งแต่กินนมเจ้มจนเนี่ย แข็งแรงมากเลย
พลังเยอะ
<laughs> พลังเยอะมากเลยนะคะแม่คะ ตั้งแต่กินนมเข้มข้นเนี่ย แข็งแรงแบบโอ้ <laughs> เอากัดพ่อ กัดเลย กัดขาเลย กัดขาเลยครับ
ต่อไปนั่งท่านี้เนาะ ให้แม่นั่งสองขา
<laughs>
อย่ากัด
เหมือนหมูเลยอะ ผิวกระดึบกระดึบอยู่ เหมือนหมูเลยท้องกระเพื่อมแล้ว เอา เอา ถีบ
ถีบ
มีการถีบด้วย มีการถีบด้วย
ลุกไม่ได้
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 กัดกัด กัดออกเลย ตาเอ ตาเอ กัดขาพ่อเลย
เจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับ
ขาพ่อจะเท่างวงหนูแล้ว เด็กอ้วนใช่ไหมเนี่ยฮะ เด็กอ้วนใช่ไหมครับ
เจ็บครับ
กัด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 
เจ็บครับ สรุปเป็นช้างหรือเป็นอะไรครับผม
<laughs> ผมเป็นช้างครับ เป็นช้างหรือเป็นหมู
หมูบ่รู้จักกัดขา
<laughs> หมูอะไรจะกัดขาฮะ ท่านอน ตาเอตาเอ กัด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  ตึ้ม
กลัวหนี
กลัวหนี <laughs> กลัวพ่อหนีแล้วค่ะกระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> กระดึบเอาเก้าอี้ไว้ ยังไงพ่อก็ต้องเอาเก้าอี้มานั่งอยู่แล้ว ดึงเก้าอี้ไว้เลย เอา เดี๋ยวโตไปอีกสักนิดเดี๋ยวก็จะนั่งเก้าอี้เหมือนพ่อนะทีนี้ <laughs>
มอมแมมแต่เช้าเลย
เจ้าเด็กน้อย ไดมอนด์น้อยสุดหล่อมอมแมมแต่เช้าเลย ตาเอตาเอ
มาแล้วเดี๋ยวหัก ไม่เล่นหรอก
<laughs> ให้เล่นแล้ว ยึดแล้ว พ่อยึดแล้ว พ่อยึดแล้ว เอากระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ
เป็นหมู
กระดึบ นอนชาเขียวแล้วครับเนี่ยฮะ นอนชาเขียวแล้วครับเนี่ย ตึ้ม ลูกแม่บุตรบา ลูกแม่บุตรแข็งแรงจังเลย นั่งตักพ่อเลย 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 <laughs> จะนั่งตักพ่อ โห ดูเก้าอี้ก่อนม่อน <laughs> จะนั่งตักพ่อดูเก้าอี้ก่อน <laughs> นอนตรงนี้แหละ เด็กน้อยขี้อ้อนจังเลยครับ <laughs> อุ้ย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  หัก ตาเอ อ้อนเก่งจังเลย
ตีตูด
ตีตูดเลย ตีตูดเลยพ่อ ตีตูดเลย
ตีตูด
<laughs> บนสูง สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่องน้องไดมอนด์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน